ครับก็สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ สำหรับชุด คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะ ทำการลงคลิปแรกก็คือ สองตัวล่างนะครับ <coughs> สองตัวล่างตรง ของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดมกราคม นะครับหกสี่ หกสิบเท่าไหร่หก สี่เนาะอ่าหกสี่ นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรก ของสองตัวล่าง ของชุดล่างนะครับ ซึ่งก็ หลักสิบนะครับจะได้ที่ผมคำนวณไว้แล้ว หลักสิบจะได้ที่ห้า กับเจ็ดนะครับ แล้วก็หลักหน่วย จะได้ที่ศูนย์ สอง เจ็ด แปดนะครับ ดับแต้มนะครับเฉพาะแต้มดับ แต้มที่ดับนะครับ แต้มดับ ก็คือแต้มหก นี่คือดับแต้มหกนะครับ งั้นเราก็มาจับกันเลยนะครับห้าศูนย์นะครับ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด นะครับก็จะได้สอง สี่ หก แปดชุดสำหรับเลขล่าง งวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับเน้น เน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับผมว่า เออ เราจะเน้นตัวไหน คือผมเอาที่เจ็ดกับแปดแล้วกันนะครับเพราะว่า มันน่าจะประมาณนี้ ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด นะครับ ก็เน้นประมาณนี้แต่ชี้เป้าจริงๆน่าจะนะครับ เป้าจริงคือน่าจะเป็นเจ็ดสองนะครับตัวหนึ่ง นะเจ็ดสองกับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ชี้เป้าไว้ที่ตัวนี้ น่าจะเจ็ดสอง นี้ก็ สำหรับเลขล่างนะครับตรงๆแล้วนะครับตัดเลขล่างให้ตรงๆคิดว่าน่าจะ น่าจะ พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อย่างงวดที่แล้วผมก็ มันถือว่า ถึงได้ก็ได้น้อยนะครับเพราะถือถือว่าไม่ได้ อย่างงวดที่แล้วก็เราก็รู้ๆกันในคลิปถ้าท่านย้อนดูท่านก็จะเห็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีสำหรับสองตัวล่างลำดับต่อไปก็จะได้ทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิป ขอขอบพระคุณท่านที่ติดตามนะครับ ขอท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ